ไแค่ฝ่ามือเนี่ยล้อรถอะแต่มันก็ทับอะไม่รู้เป็นเรื่องออกแรงมัน
ใช่ครับ
ใช่
เออ
ก็ที่ส่งข้อความมาหาผมก็เพราะว่าฝาท่อตรงกลางอ่ะเสียงดัง
เสียงดัง ก็คงจะเป็นอันนี้แหละ
อ่า
นู่นข้างหน้าก็มีเตือนปากซอย
แต่หน้าหน้ามันมันก็จะแน่นรู้สึกว่าจะแน่นแข็งแรงอยู่
รถมันทับตลอดอะ
สวัสดีครับ ผมเป้นะครับ เป้โชติอนันต์เลิศฤทธิ์ภูวดลนะครับ จากกลุ่มจิตอาสาเป้บางกรวยนะครับ เอ่อ วันนี้นะครับเราลง พื้นที่มา ตรวจสอบนิดนึง พอดีมี มีพี่น้องชาวบางกรวยเนี่ยร้องทุกข์มานะครับ ให้มาช่วยตรวจสอบและประสานงานเรื่องท่อ ฝาท่อนะครับ ฝาท่อที่มันแบบมันกระโดดกระโดดแล้วมันมีเสียงดังเกรงว่าฝาท่อจะหลุดและเป็นอันตรายต่อผู้สัญจรไปมานะครับ วันนี้เรามาถึงแล้ว เอ่อ ปากซอย บางกรวยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้ฝาท่อที่เขาว่าเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ
ครับสวัสดีครับ ป้าสวัสดีครับสวัสดีครับ ประชุมไฟฟ้าเสร็จก็มาเก็บ กิ่งไม้ที่โรงเรียนแล้วก็มานี่ต่อเลยครับ
โอเค
เนี่ยซอยเนี่ยเขาเรียกถ้าพื้นบ้านเขาเป็นซอยหมอรุ่งวรา
อ๋อ
เมื่อก่อนจะเรียกเป็นเป็นหมอ
ใช่ใช่
รุ่งวรา
ตอนนี้แหละ ได้เอ่อที่ที่มีเขาส่งภาพส่งคำร้องทุกข์มาให้เรานะครับ อันนี้พี่วิหา เป็นสทนะครับสทเขตหนึ่งนะครับ ที่รับผิดชอบดูแลพี่น้องชาวบางกรวยอยู่เขตนี้ ก็ก็เลยวันนี้เลยประสานงานติดต่อพี่วิหามาให้มาดูแลด้วยนะครับ
น่าน่าจะเป็นอันนี้แต่แต่เรื่องดังรถมันคล่อมคงไม่ดังแต่อาจจะจะห่างแต่ผมถ่ายรูปแล้ว มันอาจจะผูก อะไรก็แต่ถ้าจะหลุดนะคงไม่หลุดหรอกเพราะเขามีตัวยึดเดียวเขาจะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัว มุมเนี่ยเขาจะมีตัวเชื่อมตัวยิงอะไรที่ว่าเหล็กโผล่ขึ้นมาหน่อยอยู่ อาจจะเกิดคิดว่านะ
ครับ
แล้วเขา แสดงเจตจำนงไม่ ไม่ตรงอ่ะเนี่ยผมเดินดูก็
แน่น
ก็แน่นนะก็ไม่มี เพราะพวกเนี้ยถ้าพูดตรงๆนะ ตอนยุคนั้น ขโมยอ่ะมันงัดไม่ได้
อ๋อ
ส่วนแบบเนี้ยพอมันหาย
ครับ
อันนี้หรือเปล่าก็เลยเหลือ
นี่แหละ ป่านี้แหละ
แต่วิธีแก้ทั่วไปของอันนี้เขาจะใช้
หมุดยึดเหรอ
ยางใน
อ๋อลอง
รอง ใช่ครับแค่นั้น
อืม
ถ้านั่นก็อาจจะอันเนี้ยแต่มันสมบูรณ์แต่แต่ถ้ารถใหญ่มันก็จะไม่เหยียบถูกไหมมันจะต้องวิ่งคล่อม
ครับ ใช่เขาบอกเขาบอกว่ามอเตอร์ไซค์
แต่มอเตอร์ไซค์มันก็ช่างเจ้ากรรมที่จะเลือกวิ่งอย่างนี้นะเป็นเราเราก็ต้องวิ่งอย่างนี้
เออ ใช่
ถูกไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรอ่ะ
มาดูท่อฝาท่อนิดนึงครับ
ว่ามันมีปัญหาอะไรอย่างไรไหมครับผู้ฝาท่อ
คนมันชอบขี่รถทับอ่ะเสียงดังอ่า
เสียงดังใช่ไหม
ในไม่มีปัญหาหรอกมันไม่หายเหมือนเมื่อก่อนก่อนมันหายยันทับ
ครับ
นี่เวลาข้ามกลางคืนขี่ทับแม่งเป็นยังไง
อ๋อ
ปูนก็ต้องกว้างอ่ะเนี่ยถนนเนี่ย
เออเพราะนั้นมันก็น่าจะวิ่งซ้ายวิ่งขวานะครับนะ
เออมอไซค์แค่ฝ่ามือเนี่ยล้อรถแต่มันก็ทับไม่รู้เป็นเรื่องออกแรงมัน
ใช่ครับ
ใช่
เออ
ก็ที่ส่งข้อความมาหาผมก็เพราะว่าฝาท่อตรงกลางอ่ะเสียงดัง
เสียงดัง ก็คงจะเป็นอันนี้แหละ
อ่า
นู่นข้างหน้าก็มีเตือนปากซอย
แต่หน้าหน้ามันมันก็จะแน่นรู้สึกว่าจะแน่นแข็งแรงอยู่
รถมันทับตลอดอะขี่ ข้ามคืน
แต่ดูพี่วิหาประสานได้ไหมให้มันยึดท่อได้ไหม
กว้างตูกว้าง
อ่าได้ได้ได้ครับ
เนาะ ให้เขามาปัก
อ่าเดี๋ยวมายิงสกรู
มายิงให้หน่อย
น้องก็ ไอ้ของน้ำหลายทีแล้วมันก็
ยางรถ หลุดใช่ไหมครับ
ทับไปทับมาก็หลุด
ครับงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้กองช่างเขายิงให้นะครับ
มายิงเลยเนาะยิงน็อตดีกว่า
ครับ ครับ
ดีกันหายด้วย
ครับ
ไม่ค่อยมีมาเมื่อก่อนมาจากอยุธยารถตู้มาใส่ไปใน ซอย
อ๋อมายกเลย
ยกฝาท่อไปเลย
ใช่ใช่เอ๊ะแล้วคุณอาอีกท่านหนึ่ง เอ๊ะคุณอาหรือว่าที่ว่าเดินไม่สะดวกตอนนั้นเอ้าเสียแล้วเหรอ อันนั้นเป็นพี่หรือเป็นน้องอ๋อน้องใช่ไหม โอ้ได้ปีแล้วเหรอเออผมเคยมาคุยกับแกอยู่ โอ้โอ้ หมดบุญครับครับครับสู้ๆได้ถ้ามีอะไรก็ อ่าในเพจเทศบาลบางกรวยได้ครับได้ ครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับนะขอบคุณครับ
นี่เมื่อเช้าผมก็ไปเรื่องนี้แหละเรื่อง นี้ก็ถามว่าถ้าจะดังเลยดังถ้าจะดังก็ดัง น้ำใหญ่เลย
นี่แค่นู้นแหละ
สี่ห้าทำยึดหนึ่งอันเปลี่ยนหนึ่งอัน
ใช่
นะ
ใช่ครับ
ปล่อยลุ่งว่าด่าไม่เรื่อง
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวปิดคลิปก่อนก็โอเคครับวันนี้ก็มาตรวจสอบนะครับกับเอ่อท่านสท วิหารนะครับ ก็ผลออกมาก็เจอ เจอฝาท่อ ที่มันมีเสียงดังนะครับมันไม่ได้มีจุดยึดของเอ่อฝาท่อกับพื้นนะครับเวลาขับรถเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยอย่างที่ชาวบ้านบอกเมื่อกี้คือขับมอเตอร์ไซค์กลางค่ำกลางคืนเนี่ยมันมีเสียงดังมันทำให้ไปเสียงฝาท่อนั้นไปรบกวนนะครับก็นี่ก็ประสานกับท่านสทเขตหนึ่งและพี่วิหาแล้วก็เดี๋ยวผมเองก็จะยื่นเรื่องเสนอกับทางกองช่างกับทางเทศบาลไปอีกทีหนึ่งนะครับให้เข้ามาปรับปรุงแก้ไขเรื่องของฝาท่อให้เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ กลุ่มจิตอาสาเป้บางกรวยนะครับ เพจเป้บางกรวยนะครับ วันนี้ก็ถ้าหากมีอะไรติดต่อเดือดร้อนมาประสานมาที่เรานะครับ เรายินดีรับเรื่องประสานงานติดต่อร้องทุกข์ช่วยเหลือนะครับ ติดต่อมาทางข้อความข้อความเพจเรานะครับ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ